สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถในสาขาระยองกันนะคะ ว่าตอนนี้มีรถอะไรพร้อมขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไล่ดูไปเลยนะคะว่าเรามีรถคันไหนรุ่นไหนบ้างนะคะ ส่วนรายละเอียดให้ลูกค้าโทรมาถามอีกทีนึงนะคะ กุ้งจะขอไปไวๆนะคะสำหรับรถคันแรกนะคะ จะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะ ตอนนี้เรามี L4018 แต่ตัวนี้เอามาจอดโชว์หน้าร้านนะคะ แบบนี้นะคะ ราคารายละเอียดโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนคันถัดไปนะคะ เป็นรถรุ่น L4018 เหมือนกันนะคะ ค่ะตัวนี้ ยังไม่ได้ติดใบดันหน้านะคะ ค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นรถรุ่น L4018 เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ L4018 มีให้เลือกหลายคันนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ค่ะ คันที่ 4 นะคะ จะเป็นรถรุ่น L4508DI นะคะ เป็นรถเป็นตัว special นะคะ ราคา 39,000 บาทนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรถรุ่น L4508DI นะคะ 39,000 บาท ใบดันผานพรวนนะคะ ค่ะ ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ค่ะ ไล่ไปคันถัดไปเลยค่ะ คันนี้จะเป็นรถรุ่น M7040 นะคะ ปี 61 นะคะ เดิมๆเลยยังไม่ได้ทำสี นะคะ เดิมทั้งหมดนะคะ ราคา 559,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็ทักสอบถามมาได้เลยนะคะ มีคลิปรีวิวแยกอยู่นะคะ คันถัดมาเป็น M9540 นะคะ ค่ะ ตัวนี้เพิ่งเข้านะคะ ปี 56 นะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ อยู่ อำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นผานพรวนนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งของ LCS นะคะ ค่ะ มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหน มีผานยกล่องนะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนรถคันแรกของข้างในนะคะ จะเป็นรถรุ่นปี 2740 นะคะ ราคา 340,000 บาท ไปพร้อมกับชุดใบดันดินหน้า แล้วก็ผาน ตัดหญ้านะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ 500 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ไปคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ L4508 นะคะ ราคา 259,000 บาท ส่วนคันข้างใน ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ 40 คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองนะคะ คันแรกนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L5018 นะคะ ปี 61 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาท ไปพร้อมกับชุดอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ สนใจคันไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งส่งรายละเอียดของรถคันนั้นแยกให้นะคะ แต่ตอนนี้จะมาอัปเดตให้ลูกค้าทราบกันว่าเรามีรถรุ่นไหนขายบ้าง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรถรุ่น L36 ที่เพิ่งรีวิวไปนะคะ คันถัดมาจะเป็นตัว L40 นะคะสำหรับคัน 36 เมื่อสักครู่จะเป็น 39,000 บาทนะคะ L4018 ตัวนี้ 399,000 บาทนะคะ ปีรถปี 61 นะคะ ไปพร้อมกับชุดใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนหลังตาช้างนะคะ คันถัดไปก็จะเป็น L5018 นะคะ เราไล่ดูไปเลยค่ะ ตอนนี้รถอัปเดตหน้าร้านนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น L3608 SP ราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตัว L3408DI นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น L4708 นะคะ ตัวนี้ กำลังปรับสภาพอยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะเข้ามาลองก็คือเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะ ไปพร้อมกับชุดอุปกรณ์ใบดันดินหน้าตัวใหม่ชุดใหม่ทั้งระบบนะคะ มือหนึ่งนะคะ 420,000 บาทนะคะ ถัดมาก็จะเป็น L4708 นะคะ 399,000 บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน คันนี้ติดจองแล้วนะคะกำลัง เข้าไปเช็คระบบแล้วก็เปลี่ยน กรองนะคะ ส่งให้ลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรี ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดปราจีนบุรีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถรุ่น L3218 นะคะ ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นรถที่พร้อมขายแล้วทั้งหมดหน้าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนสะดวกเข้ามาทดสอบระบบนะคะ ก็เข้าเรียนเชิญเข้ามาหรือว่าอยากจะไม่สะดวกเข้ามา อยากจะจองออนไลน์นะคะ สนใจคันไหนที่กุ้งแนะนำวันนี้นะคะ ก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมของรถแต่ละคันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้ามาก